เกิดอะไรขึ้นบนนั้น
คงไม่มีใครมาเห็นหรอกดึกขนาดนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อย
ทุกคนกลับบ้านให้เร็วที่สุดในโลก หนึ่งสองสาม
เย็ดแม่กูตกใจหมด ไอหาความลับกูแตก
ปล่อยหน้าลูกอีน่าแตรทำไมมันเจ็บอย่างนี้รู้มีคู่ไม่น่าวิ่งขึ้นมาสี่คูณร้อยเลย
แล้วมึงเป็นที่อะไรสัตว์มึงเป็นที่อะไรมึงเอากูไหมไอ้สัตว์มึงเอาไหมแล้วเป็นคู่อะไรสัตว์แล้วเป็นคู่อะไรสัตว์ยี่ลูกหนียี่มาด่าคนมึงไอ้สัตว์เป็นคนมึงไอ้สัตว์
พวกมันกูมีอะไรจะเล่า
ว่ามาเลยจ้ากูพร้อมที่จะเสือกเสมอ
ก็แบบนี้ไงถึงไม่มีใครเอามือ
เหมือนมีคนเอามึงเยอะมั้ง
ถ้าถึงกูจะชาเพราะมึงสองตัวทะเลาะกันทั้งวันอีดา
จะฟังคุณไหมไอ้พวกขยะทั้งหลาย
เงินเพื่อความปลอดภัยมานอนบ้านกูบอก
อะไรฮะก็ได้วะเออ
Akeen on underscore tie five six dot dot Akeen on underscore tie five six dot dot Akeen on underscore tie five six.
มีเฮียอะไรไหมสา
คือพวกกูจะชวนมึงมานอนบ้านกูค่ะ
แล้วจะไปตอนไหน
พรุ่งนี้
อ๋อ
นั้นกูไปนอนนอนก่อนนะงงชิบ
ปะไปเล่นเกมกัน
มึงเป็นใครมาเข้าบ้านกูเนี่ย
หุบปากแล้วบอกกูมาว่ามึงเห็นอะไรไหมเมื่อกี้ เงียบหาพ่อมึงรอถ้ามึงไม่พูดเดียวกูจับเย็ดนะ
เออกูเห็นแล้วมึงจะทำไมกู
นั่นมึงห้ามบอกใครเรื่องนี้เข้าใจไหม
แต่
ถ้ามึงบอกใครเรื่องนี้แล้วก็กูจับมึงทำมีแน่กับคนสวย
จอยไอ้โรคจิตกูไม่บอกหรอกแต่มึงออกไปจากบ้านกูกูจะนอน